ก้องฟ้าโลกนี้ได้ยิน แฟ้มคือพลัง ฝันคือสิ่งที่มีในใจทุกคราตั้งต่อ ตรง วิ่งงานนักเตะไทยไม่จาง
และแล้วน้องแฟ้มบอกอกรับ เปลี่ยนมายังน้องสมโพธ น้องแฟ้มน้องแฟ้มมองซ้ายมองขวาเจมให้พี่ตั้ง พี่ตั้งแทงมายัง Euro Football Center ได้ลูกอยู่เปลี่ยนแกนมาทางฝั่งซ้ายน้องสมโพธ น้องแฟ้มน้องแฟ้มได้อยู่น้องแฟ้ม ไปประตูนี้น้องแฟ้มนะครับนะช่วยพี่วี่แย่ง ชิงมาน้องแฟ้มน้องแฟ้มเห็นไหมครับเห็นเพื่อนมาข้างหลังก็ชิมจิ้ม อีคิวนะครับนี่ส่งมาลูกชายนะครับลูกชายล็อกหลบนะครับนะเพื่อนมาลุมสองก็ต้องรีบชิ่งก่อน คลิปการเล่นฟุตบอลการทำประตูของ แฟ้มพิชาชาญนำสีใหม่นะครับลูกชายของ
สู้ไม่ได้ ฝันไปแต่ใจ บอลชื่อแฟน พ่อแม่
เอานกหวีดแล้วและแล้วน้องแฟ้มซัดลูกฟรีคิกลูกนี้เข้า
เข้าไปแล้วครับ แฟ้มครับ
ส่งไปให้น้องแฟ้มน้องแฟ้มอยู่ข้างหน้าน้องแฟ้มล็อกหลบนิดนึงแล้วก็บรรจงซัดลูกนี้นะครับ สัมผัสลูกฟุตบอลเป็นครั้งที่สาม สร้างปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะครับนะลูกชายผม ยิงประเทศจีนไปแล้ว
วิ่งวิ่งวิ่งไม่หยุดไม่ถอย สู้สู้สู้ไม่มีวันไหว ทำประตูให้ได้ฝันที่ตั้งใจทุกคนเชียร์แฟนผมเต็มใจ ฝันของแฟนคือชื่อเสียง ทำให้หัวใจ ชัยชนะคือเป้าหมาย วิ่งวิ่งวิ่งไม่หยุดไม่ถอยสู้สู้สู้ไม่มีวันไหว ทำประตู